สวัสดีครับผมข้าวนะครับ คราวนี้อดีหลักมาแก้มือ แต่ว่ามาสุ่มในเวลาของตัวเองบ้าง ตอนนี้ประมาณ 6:16 น.รีบตื่นมาสุ่มเลย คิดว่าน่าจะสุ่มสัก 1,000 ก่อนนะ มีเกียร์อยู่2ตู้ งั้นขอลองสุ่มตู้8ดาวก่อนแล้วกันนะ สักรอบหนึ่ง แล้วอีก4รอบไปสุ่มตอน ไม่ใช่สุ่มตอน ไปสุ่มตู้ธรรมดา ยกเลิก13รอบ ถือว่าเป็นการทดสอบดวงสักหน่อย ID 2กับ3นี้ค่อนข้างจะยับเยินนะ ID หลักก็แค่หวังว่าจะได้เกียร์8ดาวมาบ้าง อุ้ย อันนี้ค่าดีอยู่เหมือนกันนะ เหมือนกันครับ ID นี้ก็ต้องการแค่กระดิ่ง อุ้ย ดีนะเนี่ย ดูแบบน่าจะดีกว่าปีที่แล้วนะ ปีที่แล้วตู้นี้คือแบบเกลือจัดจำได้เลย แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ไงว่าตู้เพิ่มโอกาสพิเศษอะออกไม่ดี ตอนนั้นก็มีเสียใจอยู่เหมือนกันนะ ถ้าลองอีกรอบหนึ่งมันจะหลอกเราไหมอะ ลองดูก็ได้ มันอาจจะหลอกดาวนะ รอบแรกให้ไปก่อน รอบ2คือเกลืออะไรอย่างงี้ นั่นไง ทั้งรู้นะ แต่ว่า โอเค ได้กระดิ่งค่าสูง เสื้อไม่ต้องการแล้วสิ แก8ดาวมา โธ่ คิดว่ามันน่าจะหลอกเราแล้วล่ะ งั้นกลับไปสุ่มตู้ธรรมดาแล้วกันนะ ยกเลิกเหมือนเดิม นับก่อน เดี๋ยวลืม อ้าว ลืมเลยทีนี้ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวมีสุ่มของ IDX ต่อ ID นั้นนี่ค่อนข้างจะหวังเกียร์เลย เพราะว่าเริ่มใหม่มา เดี๋ยวนะ อะไรเนี่ย ค่าต่ำไปหน่อยเนี่ย แค่ 3.8 อันนี้ไม่เอา อันนี้ดีดีดี ได้กระดิ่งมา2ชิ้น เหลือแค่2รอบเท่านั้น ตู้ล่างใช่ไหมเดี๋ยวเปิดผิดตู้ อยากได้เกียร์8ดาวติดมาสักชิ้นเหมือนกันนะแบบ ดวงมันจะมาหรือเปล่า คืออยากได้จริงๆอ่ะ ขี้เกียจรอไปกุมภาละ อันนี้ไม่อยากได้เลย ถึงค่าจะสูงก็เถอะ โอ้โหคาถาซารี่ มาอีกแล้วเยอะไป น่าจะเกลือนะรอบนี้ เกลือจริงด้วย คาถานี่คนไม่มีก็ใช้ได้แหละ ส่วนคาถาของคริสต์มาส ผมไม่ได้ใช้แล้วอะมัน ควรจะดีกว่านี้หน่อย แต่คนเริ่มเล่นใหม่ก็ใช้ได้แหละ กดยกเลิกให้มันเกินไปเลยแล้วกันนะ ถ้าเกียร์8ดาวไม่มาขอเป็นกระดิ่งสัก5ชิ้นแล้วกันนะ โอ้โหคาถามาก่อนเลย ไปไม่เป็นเลยทีนี้ อะไรเนี่ย เฮ้ย ออกชิ้นเดียวเองอะ งั้นเดี๋ยวแถมสักหน่อยดีกว่า2รอบ ตู้บน1ตู้ล่าง1ก็เดียวเลยนะ โอ้โหเห็นป่ะ เรือจัด อีกรอบสุดท้ายไป แถม8ดาวมา7ดาวอ่ะ แต่คือ อย่างน้อยเอาคาถาเนี้ยเปลี่ยนเป็นกระดิ่งก็ดีนะ7ดาวคือแบบ มันไม่ดีใจแล้วอะ แถมไหมอีกรอบหนึ่งอะ เจ็บตัวเยอะนะ 1,600 รูบี้วันนี้ รวมเหมือนเดิม ได้มาชิ้นเดียวเอง 4.6 ก็ถือว่าดีอยู่ มีเหล้าโรงเตี๊ยมมาอีก1ชิ้น อาวุธมีเกียร์7ดาวมาชิ้นหนึ่ง 1 2 3 4 5 6 อาวุธได้มา6ชิ้น เป็นเกียร์7ดาว1ชิ้น ป้องกันมี1 2 3 4 5 5ชิ้น ตกแต่งล่ะ มี1 2 3 4 5 6 6ชิ้นเหมือนกัน โดยรวมเหรอ ก็เสียไปเยอะแหละ แต่ได้กระดิ่งมาก็โอเค งั้นเดี๋ยวไว้เจอกัน IDX ครับ คราวนี้ IDX ก็น่าจะสุ่มสัก800ละมั้ง ตู้ล่างเลยแล้วกันนะ อย่างเดียวเลย ถ้าได้เกียร์7ดาวเยอะกว่า ID หลัก หรือว่าได้เกียร์8ดาวขึ้นมาก็น่าจะมีเครื่องเลย โห น่าเกลียดมาก ทำไมได้ชิ้นเดียว 200เลยนะ โอกาสมันก็เยอะไม่ใช่หรอ จริงๆ เฮ้ย เห็นไหม แล้วคือได้เกียร์โจมตีโดนแน่นอนไง แต่ว่ามัน IDX อะ แต่ได้จังเลย น่าจะไปได้ที่ ID หลัก มันก็เอามามันก็แบบ เรนเจอร์ก็ยังไม่ค่อยมีอะ ดูได้ชิ้นเดียวเอง กระดิ่งยังไม่ได้เลยมั้งเนี่ย ใช่ไหม ขอสัก3ชิ้นได้ปะ ผมว่าคริสต์มาสปีนี้ค่อนข้างจะเกลืออยู่นะ เฮ้ย ดูดิ ดูมันดิ 800เข้าไปแล้ว แต่กระดิ่งยังไม่ได้ แต่ได้เกียร์8ดาวมาแทน เป็นไงอะ เอาให้ครบ 1,000 เลยแล้วกันนะ กระดิ่ง มาชิ้นเดียว โอ้โห มันมาชิ้นเดียวจริงๆอะ ไอ้คาถาที่มันคือขยะมาก เอาไงดี 1,000 แล้วเอาให้สัก 1,400 แล้วกันนะ อีก2รอบไป รัวหน่อยแล้วกันนะ มันก็ยังออกชิ้นเดียวอยู่ดีนะ กระดิ่งเนี่ย ออกยากจัง คราวนี้ค่อยๆแล้วนะ ถ้ามันไปออกที่ ID หลักน่าจะดีกว่านี้เนี่ย ทั้งเกียร์โจมตีโดนแน่นอนแล้วก็เกียร์8ดาว โอ้โห ชิ้นเดียวอีกแล้ว ดูดิ ไปดูกัน สุ่มไป 1,400 น้อยกว่า ID หลักแค่ 200 เอง โจมตีมี 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วก็มี 9 เป็นโจมตีโดนแน่นอน ป้องกันมี 1 2 3 เป็น 8 ดาว มีแค่นี้ 3 ชิ้น ตกแต่งมี 1 2 3 4 ได้กระดิ่งมา 4 ชิ้น ก็ถือว่าไม่ดีเท่าไหร่เหมือนกันนะ สุ่มไปตั้ง 1,400 ผมว่าคริสต์มาสปีนี้แบบแปลกๆอะ เหมือนจะดีแต่ก็แบบไม่ดีอะ ถ้างั้นก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับ ไปต่อไม่เป็นเลย งั้นก็ไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับ ไปละ บาย